สวัสดีครับ ผมเด็กชายชนพลชัยสุขจากช่องจะลาจน Channel ช่องการเทรด Forex ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนและก็ไม่มีใครอยากทำด้วย <laughs> เพราะว่าทำ โอเคครับก็ อยากสนใจเรื่องหลวงพูดก่อนหน้านั้นแล้วกันครับ วันนี้หัวข้อหลักของวันนี้คือ สรุปผลการเทรดประจำสัปดาห์ที่ 4 นับตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2564 นับเป็นกำไร 288 เหรียญ คิดเป็น 9.76% ทุนสะสมอยู่ที่ 3,238 เหรียญ ก็นะครับ สรุปผลการเทรด 1 เดือน ทุนเริ่มต้น 1,400 เหรียญ ยอดกำไรสุทธิ 1,848 เหรียญ คิดเป็นร้อยละ 131% รวมยอดสุทธิ 3,238 เหรียญ โอเค เป้าหมายเดือนที่ 2 สัปดาห์ที่ 1 ทุนสะสมอยู่ที่ 3,238 กำไร 810 เหรียญ สัปดาห์ที่ 2 ทุนสะสมอยู่ที่ 4,048 เหรียญ กำไร 1,012 เหรียญ สัปดาห์ที่ 3 ทุนสะสมอยู่ที่ 5,059 เหรียญ คิดเป็นกำไร 1,269 เหรียญ สัปดาห์ที่ 4 4ครับ <laughs> ด่วน ครับช่างเลยครับ ก็สัปดาห์ที่ 4 ทุนสะสมอยู่ที่ 6,324 กำไร 1,551 เอ้ย 81 ครับ 81 ก็นะครับทั้งหมดที่ผมพูดไปครับ ก็เป็นสรุปผลการเทรดประจำสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ก็ตามที่ผมพูดไปครับ 8 นี้นับตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ นะครับ ก็จะลาจน Channel วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ เพราะว่า ผมจะไปเล่นเกมก็สวัสดีครับ